ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของคู่เพื่อนสนิทสุดซีคู่นี้นะคะที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรงเอามากๆและทำเอา FC แฟนคลับเองนะคะก็ต่างจับตามองกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะหรือบิ๊กทิติวุฒิวารุณกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ล่าสุดนะคะโอ้โหทำเอา FC แฟนคลับถึงกับใจฟูกันอีกแล้วค่ะเมื่อทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะได้มีการโพสต์รูปภาพของสาวเบสรักวนีคำสิงห์นะคะพร้อมกับโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยค่ะบอกว่ามีคนส่งรูปมาให้ดูค่ะเพื่อนแอบไปเที่ยวจีนรอของฝากนะแหมมีการถ่ายรูปส่งมาให้เพื่อนดูแบบนี้นะคะแล้วทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการโพสต์รูปภาพของสาวเบสอีกด้วยงานนี้นะคะคุณผู้ชมก็ไม่วายทำเอา FC แฟนคลับค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมายเลยทีเดียวค่ะบางก็บอกว่าแฟนสะกดแบบนี้ค่ะบอสบิ๊กหยอกหยอกนะชอบทั้งคู่ค่ะบางก็บอกค่ะว่าถ้าคู่นี้เนี่ยเขารักกันจริงคบกันจริงคอยจะแก้ผ้าเต้นในห้องคอยสักสามนาทีก็มีแหงและแฟนเขียนแบบนี้ค่ะบางนะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวค่ะบอกว่าจ้าเพื่อนก็เพื่อนจ้าบีบีนะคะพร้อมกับรูปภาพของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ใส่เสื้อของสาวเบสรักวนีคำสิงห์อีกด้วยนะคะบางก็บอกค่ะว่าปาร์ตบอมแมนคอคุยกันแล้วติดถึงลงภาพอวดเห่าบอสนี้นะเขาลงรูปให้กันแต่ทำไมเราเขินนะรักทั้งสองคนค่ะเก่งกตัญญูรักครอบครัววางตัวดีเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่นะลูกยินดีกับบอสมากค่ะมีเพื่อนดีมากเก่งขยันกตัญญูซื่อสัตย์สวยน่ารักมากสวยธรรมชาติสวยแบบฟ้าประทานของแท้เลยค่ะสินเสมอเหมาะสมกันทุกประการค่ะบางก็บอกนะคะว่าน่ารักที่สุดหว่ออ้ายนี่บางคนก็ได้มีการคอมเมนต์นะคะบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อนาคตไม่แน่ไม่นอนลุ้นลุ้นรอข่าวดีละกันเนาะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับนะคะที่ได้มีการเข้ามาแซวบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้มีการโพสต์รูปภาพของเพื่อนซีค่ะอย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์เอาไว้แบบนี้แล้วเนี่ยแหมงานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตทำเอา FC แฟนคลับหลายต่อหลายคนถึงกับฟินกันไม่หยุดเลยทีเดียวแล้วค่ะแล้วก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวคู่นี้กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมซึ่งพอ FC แฟนคลับนะคะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่นี้ที่ไรเนี่ยก็ไม่วายค่ะต่างก็ลงเรือจิ้นคู่นี้กันไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะอยากให้คู่นี้เนี่ยเลื่อนขั้นมาเป็นคู่จริงแต่ว่าใดๆนะคะทั้งคู่เนี่ยก็ได้บอกเอาไว้แล้วละค่ะว่าเป็นเพื่อนสนิทสุดซี้กันเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็สาวเบสรักวนีคำสิงห์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โหงานนี้เนี่ยทั้งคู่นะคะจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอะไรมาฝากให้กับ FC แฟนคลับได้ดูได้ชมกันอีกไหมก็ต้องรอติดตามแล้วล่ะค่ะ